ขณะนี้ค่ะพบพายุถึง สาม ลูกอยู่ในทะเลจีนใต้และมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน เพราะว่าปกติแล้วในเดือนนี้เนี่ยพายุมักจะไม่ก่อตัวถี่ขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตามพายุทั้ง สาม ลูกนี้เบื้องต้นยังไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ
สำหรับสถานการณ์ของพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกและทะเลจีนใต้ ตอนนี้มีพายุที่ก่อตัวและได้ชื่อทั้งหมด สาม ลูกนะคะ ลูกแรกก็คืออยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน นั่นก็คือไต้ฝุ่นหยินซิ่งนั่นเองค่ะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนทิศทางและจะอ่อนกำลังลงตามลำดับเมื่อเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนาม อาจจะทำให้มีเมฆเพิ่มขึ้นด้านตะวันออกของภาคอีสาน แต่ไม่น่าจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อบ้านเราค่ะ ส่วนอีกลูกหนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกก็คือพายุโทราจี โทราจีเป็นชื่อต้นไม้มีดอกสวยงามที่พบในเกาหลีนะคะ ตั้งโดยเกาหลีค่ะ ถือว่าเป็นพายุลูกที่ ยี่สิบสาม ล่าสุดตอนนี้ทวีกำลังแรงเป็นไต้ฝุ่นแล้วนะคะ มีทิศทาง